ยินดีต้อนรับสู่ The Quiet Self พื้นที่ที่เราจะได้ฟังเสียงเบาๆ จากข้างในตัวเราเอง นี่คือ Typed for Joy ในโลกที่เราถูกสอนให้หาความสุขให้เจอ Type for Joy อยากชวนคุณตั้งคำถามใหม่ว่า ความสุขของคุณอาจไม่เหมือนใครก็ได้ ที่นี่เราจะสำรวจตัวตน แต่ละแบบอย่างอ่อนโยน เพราะบางที ความสุขที่ยั่งยืนที่สุดไม่ได้มาจากการพยายามเหมือนคนอื่น แต่มาจากการกล้ายอมรับว่าเราแตกต่าง ลองนึกภาพว่าคุณสามารถออกแบบอนาคตได้ด้วยมือของคุณเอง เคยสังเกตไหมว่าทำไม ENTJ ถึงเป็นผู้นำที่ชัดเจนเสมอ ENTJ กับการนำชีวิตให้สมบูรณ์แบบในสายตาของเขา ความสุขของคนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการออกแบบอย่างมีเป้าหมาย ENTJ ความสุขของผู้นำที่ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คุณเคยรู้สึกไหมว่า คุณต้องทำให้สำเร็จอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะใครกดดัน แต่เพราะมันอยู่ในตัวคุณมาตลอด ถ้าคุณเป็น ENTJ หรือมีหัวใจแบบนั้น คุณอาจจะเข้าใจดีว่า การชนะไม่ใช่แค่เป้าหมาย แต่มันคือความมั่นคงทางใจ เหมือนความสุขจะเกิดขึ้นได้ ต่อเมื่อคุณควบคุมสถานการณ์ได้เท่านั้น แต่ในโลกแห่งความจริง ที่มีทั้งความไม่แน่นอน ความเหนื่อยล้า และความสัมพันธ์ที่คาดเดาไม่ได้ ENTJ หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ฉันกำลังนำทีมไปข้างหน้า หรือแค่แบกทุกอย่างไว้คนเดียว อี พี นี้จะชวนคุณ ENTJ มาสำรวจความสุขในแบบที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ และเรียนรู้ว่า บางครั้ง ความกล้าที่แท้จริงคือ การยอมให้ตัวเอง พัก โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร ENTJ ใช้ฟังก์ชันหลัก คือ ที อี Extroverted Thinking คือความสามารถในการจัดการ ทะลุเป้า และบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อจับคู่กับฟังก์ชันรอง เอ็น ไอ Introverted Intuition จะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่ มองไกลบวกลงมือจริง แต่เบื้องหลังพลังนี้ มีแรงผลักลึกๆในใจ ที่ฝังลึกอยู่ คือ กลัวล้มเหลว และกลัวสูญเสียการควบคุม ENTJ อาจรู้สึกว่าคุณค่าของตนเองผูกอยู่กับ productivity และยิ่งทำได้มากเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น Cognitive Conflict สำคัญของ ENTJ คือ ที อี versus เอฟ ไอ ความสำเร็จที่วัดจากภายนอก versus ความหมายลึกที่เกิดจากภายใน พวกเขาอาจเก่งเรื่องการนำคน แต่ลึกๆแล้ว มีคำถามในใจเสมอว่า สิ่งที่ฉันทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไรแน่ เมื่อ ENTJ เรียนรู้ว่าไม่ต้องเก่งทุกวัน และสามารถปล่อยให้ตัวเองไม่ต้องควบคุมทุกอย่างได้ พวกเขาจะเริ่มพบความสุขแบบใหม่ ที่ไม่ต้องมีชัยชนะมาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่มีความสงบจากการเป็นมนุษย์ที่กล้ารับจุดอ่อนของตัวเอง ต้นเป็น CEO วัย สามสิบเก้า ปี ที่ใครๆต่างเรียกว่า นักรบผู้ไม่ยอมแพ้ เขาวางกลยุทธ์ เป้าหมายรายไตรมาสล่วงหน้า และทำงานมากกว่า หกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ทุกอย่างในชีวิตเขาเคยดูสมบูรณ์ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขารู้สึกหมดแรง อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ได้เจ็บป่วย แต่หัวใจไม่อยากตื่นขึ้นมาวางแผนอีกแล้ว ในช่วงที่เขาหยุดงานชั่วคราว เขาได้พูดคุยกับ mentor ที่ถามเขาว่า แล้วเป้าหมายที่นายตั้งไว้ทั้งหมด มันพานายไปใกล้ความสุขไหม คืนนั้น ต้นอยู่กับตัวเองทั้งคืน ไม่ใช่เพื่อแก้ปัญหา แต่เพื่อฟังเสียงในใจ เขาค้นพบว่า บางครั้งเขาใช้เป้าหมายเพื่อกลบความรู้สึกว่ายังไม่ดีพอ และเขาไม่เคยให้รางวัลกับตัวเอง นอกจากความสำเร็จหลังจากกลับมาทำงาน ต้นเริ่มสร้างระบบที่ให้ทีมเป็นผู้นำร่วม เขาไม่ต้องแบกทั้งหมดอีกต่อไป และเริ่มให้เวลากับสิ่งเล็กๆ ในชีวิต เช่น การเดินตอนเช้า การเล่นกับหลาน หรือเขียนบันทึกเงียบๆก่อนนอน เขายังเป็นคนมีเป้าหมาย แต่วันนี้เขาไม่ผูกคุณค่าของตัวเองกับความสำเร็จอย่างเดียวอีกแล้ว ลองถามตัวเองว่า ถ้าฉันหยุดเก่งสักวัน ฉันยังรักตัวเองอยู่ไหม คำถามนี้อาจฟังดูนุ่ม แต่มันคือแก่นของความสุขสำหรับ ENTJ หลายคน เพราะคุณค่าของคุณไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณทำได้เท่านั้น แต่มาจากการเป็นคุณ โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย บางที สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การตัดสินใจ แต่คือการพักโดยไม่รู้สึกผิด คุณเคยลองปล่อยให้ตัวเองทำสิ่งที่ไม่มี productivity บ้างไหม เช่น อ่านอะไรไร้สาระ ดูหนังที่ไม่มีสาระ หรือแค่นั่งเฉยๆ โดยไม่มีเป้าหมาย การทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แปลว่า คุณขาดเป้าหมาย แต่มันหมายความว่าคุณเลือกที่จะสมดุลตัวเองเพื่อให้พลังของคุณ ได้พักและฟื้นกลับมาอย่างลึกซึ้ง และเมื่อถึงวันพรุ่งนี้ คุณจะนำได้ดียิ่งกว่าเดิม เพราะคุณได้พาตัวเองกลับมาหาความสุขที่ไม่ต้องถูกพิสูจน์ อี พี นี้อยากชวน ENTJ ทุกคนลองทำสิ่งที่ไม่มีผลผลิตสักหนึ่ง อย่างในวันนี้ไม่ต้องเกี่ยวกับเป้าหมาย ไม่ต้องเป็นกิจกรรมพัฒนาตนเอง อาจเป็นการฟังเพลงแบบไม่ตั้งใจ วาดอะไรไร้สาระ หรือแม้แต่หลับกลางวันแบบไม่รู้สึกผิด แล้วเขียนบันทึกไว้ว่า วันนี้ฉันไม่ได้เก่ง แต่ฉันได้พัก และนั่นก็ดีมากแล้ว เพราะบางครั้งความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่การไปถึงจุดหมายเร็วที่สุด แต่คือการกล้ายอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ และให้หัวใจได้พักบ้าง ในระหว่างทาง